TKK Player นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini Block Art กันนะครับ นี่ทำการใส่ชุดที่เขาเอามาให้ก่อนเลย ตัดต้นไม้เพื่อทำเป็นโต๊ะคราฟครับ เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแบตจะหมด เดี๋ยวเขาตัดภาพตอนตัดเสร็จเลยเนาะ แล้วตอนนี้เราก็ตัดต้นไม้เสร็จแล้วครับ เราจะมาลองตีกระถางกันว่าจะได้อะไร ไม่ได้เลย งั้นเราไปขอทุบถ่านก่อนนะครับ ถ่านสิ่งสำคัญมากตอนคืน มันจะมี monster แบบพวกหมูป่ามา เมื่อก่อนผมเคยเล่นอยู่แล้วก็ลบทิ้ง นี่ เดี๋ยวเขาถามว่าคุณหินไปทำอะไร ก็จะไปทำเตาไอ้นี่เตาเผาครับ เป็นการเล่นไมน์คราฟผมก็ทำแบบนี้แหละ เอาไปเผาเลยแบบนี้ แบบขึ้นไม่ได้ครับ มาแล้ว โอ๊ย เจ็บ นี่ไม่ดีผมก็ทำบ้านแถวๆเนี้ย สวยดีครับ ทำเป็นแบบ ตรงนี้เป็นตัวบ้าน ตรงนี้เป็นสะพานครับ เสียงดังมาก มาตัดกันเลย ตอนนี้ต้องรีบตัดต้นไม้นะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องของเรากระตุกมากเกินไปกว่านี้ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากให้เล่นเกมอะไร หรือเล่นเกมอื่นๆ สามารถ อาหาร เรามาดูของที่เขาเตรียมไว้ในตอนแรกเลยนะครับ ก็จะมีชุด หนังทั้งหมดเลย ขวาน เขาเรียกว่าอะไรนะ อีเตอร์ไม้ ไฟ แล้วก็เนื้อไก่แบบ <coughs> เนื้อไก่นะ รับรางวัลก่อน จะเป็นการรับรางวัลจาก quest หรือว่าเราไม่เอาดีตรงนั้น เราเปลี่ยนที่ดีกว่า นี่ เก็บไปนะครับ อนาคตเราต้องใช้มากๆเลยนี้ <coughs> ขอโทษทีนะครับที่มีเสียงไอหรือเสียงอะไรเข้ามา พอดีใช้หูฟังยังไม่ได้เก็บตังค์ซื้อไมค์นะครับ อันนี้ครับเราก็เจอหมาป่าแล้วครับ แต่เราไม่มีกระดูกให้มัน เราจะมาเก็บกระถางกันก่อน ความล้มเหลวอยู่นี่นะครับ นี่น้องหมา ตรงนู้นก็จะเป็นไบโอม ทะเลทราย จะมีแต่พวกนกพวกนี้อยู่นะครับ ถ้าเรามีแตงโมเราก็สามารถจับนกได้ <coughs> แล้วเรามีอานด้วย ที่ผมได้ตีกระถางนี่จะมีของให้นะครับ บางครั้งจะเป็นไข่ดังโงะ ไข่ดังโงะ เมล็ดแตงโม อะไรพวกนี้ นี่ไง เนี่ยครับไข่ดังโงะหนึ่งอัน นี่คือสภาพไข่ดังโงะนะครับ นั่นคือป่าไม้สีแดงจะมีแรปเตอร์อยู่นะครับ กระบองเพชรผมแปลกมากเลย ทำไมโตกันแล้วมันต้องสอนมาแบบนี้ โอ๊ยเจ็บ เนี่ยสอนแบบเนี้ย อ๋อเราได้ทำเตียงนอนสักที เราก็ว่าเราจะสร้างบ้านแถวไหนดี ต้องดูที่ก่อนเนาะ เอ้ย ไบโอมอะไรอะ อยากรู้แล้วต้องได้รู้ คือไบโอมอะไรอะ เป็นพวกหิน เราก็ตื่นเต้นซะ ป่าไม้สีแดงจะมีความอันตรายอยู่ที่ จะมีเจ้าตัวแรปเตอร์อยู่ในนี้นะครับ เราจะไม่เข้ามาครับช่วงแรกๆ เดี๋ยวเราตายครับ นี่ อันนี้เก็บไปนะทุกคน มันจะช่วยคุณรังไก่แล้วเราก็ ไม่ใช่รังไก่สิ ข้อไก่ งั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราเจอที่ทำเลดีๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำเลสร้างบ้านนะครับ ติดกับทะเลทรายด้วย แล้วเราก็เจอต้นไม้แปลกๆต้นหนึ่ง แล้วก็มีไก่มากมาย ผมลืมกดอัดไว้ตอนที่ไอ้นี่ครับทำของพวกนี้ ใกล้จะค่ำแล้ว เราก็รีบทำของกันนะครับ แบบเตาถ่านทำไงเนาะ ใช้ดินหนึ่งอันด้วย แปลกเนาะเกมนี้ หลังจากที่เราขุดดินมาแล้วหนึ่งแล้วก็มาคราฟกันเลย นี่เตาหลอม สวยนะเนี่ยเตาหลอม ใส่เข้าไปหน่อย ก็จะเย็นๆแล้วตอนนี้นอนกัน เป็นเกมที่แบบ เสียงกล่อมดีมาก เช้านี้เราไปดูไหกันนะครับ เมื่อกี้ไปแลกไข่ดังโงะมาหนึ่ง เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ เมล็ดแตงโมด้วย แล้วก็นี่ดังโงะ เอาไปเลี้ยงดังโงะในตรงนี้นะ นี่เจอหาอีกอันหนึ่งนะครับ เมล็ดพันธุ์แตงโม เช้านี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ ตรงนู้นเป็นพวกแรดนะครับ นี่ เราก็จะมาหาของกันต่อ เฮ้ย เราจะทำฟาร์มแตงโมนะ ได้ไปจับพวกนกกระจอกเทศมาขี่ เฮ้ย แต่ต้องมีอ่าน ลองเสกดังโงะสักตัวสิ อันนี้ก็จะมาวาง ไข่ดังโงะนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ มาลองให้อาหาร ให้ไงนะ จิ้ม ปึ๊บ เอาได้แล้วนะครับ ดังโงะมาตัวหนึ่ง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ บาย